วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ที่ห้องประชุมอานนท์ กรมประมง นายบัญชา สุขแก้ว อธิบดีกรมประมง เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาชาวประมงพื้นบ้านประเทศไทย ครั้งที่ 10 ประจำปี 2567 โดยมีนายสุวัฒน์ วงศ์สุวัฒน์ รองอธิบดีกรมประมง นางฐิติพร หลาวประเสริฐ รองอธิบดีกรมประมง ผู้บริหารกรมประมง นายปิยะ เทศแย้ม นายกสมาคมสมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทย ผู้แทนชาวประมงพื้นบ้าน 22 จังหวัดชายทะเล และผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมสัมมนา จากนั้นอธิบดีกรมประมงได้เยี่ยมชมบูธจำหน่ายสินค้าประมงพื้นบ้าน อาทิเช่น อาหารทะเลแปรรูป และอาหารทะเลปรุงสุกพร้อมทาน ด้านนายสุวัฒน์ วงศ์สุวัฒน์ รองอธิบดีกรมประมง ได้ร่วมเสวนาความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาชุมชนประมงพื้นบ้านกับฐานทรัพยากรทะเลไทย และแนวทางการสนับสนุนการรุกรับ ปรับตัวของชุมชนประมงพื้นบ้านต่อสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ร่วมกับผู้แทนจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และกรมการท่องเที่ยว ทั้งนี้กรมประมงให้การสนับสนุนพื้นที่และเข้าร่วมการประชุมสัมมนาดังกล่าว เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวประมงพื้นบ้านและภาคีที่เกี่ยวข้องได้พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และแนวทางการปรับตัวของชุมชนประมงพื้นบ้าน เพื่อพัฒนาอาชีพประมงพื้นบ้านให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน
สอง หนึ่ง แล้วเฮ้